กรอบอร่อยมาก ฝากถึงผู้ชาย ที่ไปซื้อเหล้าเบียร์กินเนี่ยไม่แพง พอจะซื้อทุเรียนให้เมียแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม กินทุเรียนเด้อทุกคน กรอบ กรอบอร่อยมาก อืมกรอบๆเหมือนกัน ยาวมันอร่อยต่างกันยังไง อืม อร่อยเหมือนกันนะสั้นแต่ใหญ่นะ ถามนะคะ หลายคำถามเยอะมากมากเลยค่ะ ทุกคนคือแบบ เขาบอกว่ากางเกงช้างอ่ะซื้อมาถูกหรือเปล่าทุกคน อันนี้มันก็ไม่เลยถูกนะคะร้อยห้าสิบบาทนะเออร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบนึงนะ ส่วนตัวนี้ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือร้อยห้าสิบเหมือนกัน แต่อะไรรู้ไหม ตัวยี่สิบตัวสามสิบห้าบาท ใส่จนเก่าค่ะ ไม่แตกนะคะทุกคน อันนี้ร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบอันนี้อ่ะ สามสิบห้าบาท ใส่ยังไงก็ไม่แตกรู้ดูการเขาเย็บ แต่อันนี้รู้สิ ทำไมอยากจะมีผัวหนึ่งผัวสองผัวสามกลัวเขาดูแลไม่ไหวเพราะว่าเป็นคนกินเก่ง กินทุเรียนน้ำนองบอ น่ากินเด้อน่ากินเด้อ จริง ชอบตรงไหนของแอนเหรอ เมียนบอกหน่อย แบบเนี้ยรับอะไรมา มีคนบอกว่ากางเกงขาดไปไหนแล้วไล่โตใหม่แล้วค่ะทุกคนดูสินะคะมันขาด ขาดหมดเลย โอ้ย ไปมันก็ไม่ดี เรียบร้อยเกินไปก็ไม่ดีต้องกางเกงขาดมั่งนะคะทุกคน เอาสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
พี่แอนน้องพี่แอน
อันนี้คือใครคะ
พี่แอนเขาเป็นพี่เลี้ยงไม่ใช่แม่
อ๋อแล้ว โอเคจบนะคะ
ใช่
ยังไม่เคยลองเหล็กเลยอ่ะ จะเป็นยังไงเนาะแค่คิดภาพ แซ่บเหมือนส้มตำบ่ตำอะไรลีตำปูปลาร้าตำป่าตำลาวตำโคราช มีคนอื่นถามว่ารู้อะไรไงว่าตัวเองอร่อย ก็ผัวคนอื่นบอกมา ฝากบอกผู้ชายนะคะ ที่แบบว่า อยากได้เมียหลายๆคนนะคะ กรุณาหลูเงินในบัญชีเลยนะคะว่า พอให้เมย์คนที่หนึ่งสบายหรือเปล่านะคะ ทุกคนซึ่งเมย์คนที่สองอ่ะไม่มาลำบากกับคุณแน่นอน โอเคไหมคะ ความรักอ่ะมันมีหมดอายุจริงๆนะ เหมือนที่เนี่ยเหมือนเสื้อเนี่ยหมดอายุแล้วทีนี้สามารถลอกออกได้นะคะ ทุกคนซึ่งน้องแอนก็ไม่เคยถามหาความรักนะคะ ขอให้ดูแลกันไปวันๆก็พอ โอเคไหมคะ เขาบอกว่า แอบแซบอะแซบจริง จริงเปล่า ยังไม่เคยลองเลยอะ